ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงวิวัฒนาการของวาฬตัวน้อยนะครับวันนี้เราก็มาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะวันนี้นะครับเราก็มาเป็นในส่วนของขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับคุณ EK นะครับ208 Luna ครับสำหรับข้อเสนอ 8813ผ่านครับ 1.6 M USTC กำลังเข้าสู่โปรแกรม Terra Grant ใหม่นะครับจะช่วยเราตรวจสอบโครงการและให้ทุนกับกลุ่มชุมชน Luna Classic อย่างเหมาะสมนะครับตัวข้อเสนอนี้ก็จะเป็นข้อเสนอในส่วนของการตรวจสอบ ข้อเสนอต่างๆแล้วก็เก็บรวบรวมข้อมูลนะครับแผนการเสนอต่างๆแล้วก็ในส่วนของเงินทุนแล้วก็ความโปร่งใสในการจัดการนะครับแล้วก็แต่ทุกอย่างนะครับที่มันจะเกิดขึ้นยังไงก็ต้องผ่านการโหวตจากชุมชนอีกทีนึงอันนี้เป็นเพียงแค่การ ตรวจสอบนะครับไอโครงการที่มันมีความเหมาะสมเนาะคือตรวจสอบความถูกต้องแล้วก็ตรวจสอบความโปร่งใสของมันนั่นเองถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะ และในส่วนต่อมาครับสำหรับข้อเสนอ 10879 นะครับก็คือผ่านนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับอยากจะรู้ว่าสิ่งนี้ต้องการการสนับสนุนเริ่มต้นอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพหรือไม่นะครับ Utility นะครับโหวตให้ไอตัวเนี้ยผ่านไปแล้วนะก็ไอส่วนในตัวนี้ก็คือในส่วนของบอกว่าเห็นด้วยหรือไม่นะครับที่การแจกจ่ายเงินทุนนะจะต้องผ่านชุมชนเนาะแบบ on chain เนาะคือการลงคะแนนเสียงลงคะแนนโหวตครับในการแจกจ่ายเงินทุนไปกับอะไรต่างๆที่เขาจะมีหลังจากนี้ในส่วนของเงินทุนที่เอาไปพัฒนาเนาะมันก็ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับว่าโอเคเห็นด้วยนะครับว่าการจะแจกจ่ายเงินทุนคือต้องผ่านการโหวตแบบ on chain ของชุมชนเป็นคนเข้าไปโหวตอะไรประมาณนั้นนะครับ ข่าวต่อมาครับสำหรับข่าวของคุณชาวนะครับกล่าวว่าในส่วนของ Dogecoin ช่วยให้เราสามารถสร้าง Twitter แบบ Decentralized ได้นะ นะครับหลังจากอีลอน มัสก์นะครับ CEO ของ Tesla นะครับได้เข้าซื้อกิจการของ Twitter เนาะคุณชาวนะผู้ก่อตั้ง Cardano คือตัว ADA เองได้ออกแสดงความคิดเห็นว่านะครับ วิธีทำให้เราสามารถสร้างแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียแบบ Decentralized โดยใช้บล็อกเชนนะครับแล้วก็ cryptocurrency แล้วก็เขาบอกว่า พูดถึงวิธีการใช้เหรียญ Dogecoin และเหรียญ Cardano ของเขานะในการแก้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียในปัจจุบันเช่นการยืนยันตัวตนก็ไปเหมือนกับข่าวก่อนหน้านี้นะที่มีคนออกมาพูดถึงว่าเขาสามารถรวบรวมนะครับแล้วก็จัดการในส่วนของผู้ใช้คริปโตหรือว่า bitcoin ให้กับอีลอน มัสก์ได้นะแล้วก็จัดการในส่วนของการยืนยันตัวตนได้ภายในไม่กี่วันเนาะ มาคราวนี้คุณชาวก็ออกมาพูดเหมือนกันก็ตอนนี้ใครก็พยายามแบบว่าชูตัวเองขึ้นมาเหนือตมนะเพื่อให้อีลอน มัสก์มองเห็นศักยภาพเนาะเพื่อให้อีลอน มัสก์เลือกเพราะว่าในส่วนของชิ้นเค้กเนี่ยถ้าเกิดใครสามารถแบ่งไปได้อย่างที่ผมบอกเขาแค่ 1-5% เนี่ยคุณก็รวยแล้วนะสำหรับการทำธุรกรรมอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นบน Twitter ในอนาคตเนาะซึ่ง volume มันเยอะมากครับโดยผู้ใช้ Twitter ทุกวันนี้ก็โหมีจำนวนหลายร้อยล้านคนเลยนะ ซึ่งมันก็อาจจะไม่ได้ทุกคนนะครับที่จะใช้บริการแบบคริปโตหรืออะไรพวกนี้แต่ว่าในปริมาณคนขนาดนั้นนะมันก็มี volume มากพอที่จะทำให้ คนที่เป็นสตาร์ทอัพหรือว่าคนที่จะเข้ามาจับ ธุรกิจตัวนี้เนี่ย ในส่วนของคริปโตที่อยู่บน Twitter เนี่ยก็เป็นร่ำรวยขึ้นหรือว่าเติบโตขึ้นได้เนาะไม่ว่า cryptocurrency บล็อกเชนหรือว่าในส่วนของกระดานเทรดเนี่ยใครๆก็อยากจะเข้ามาเนาะเพราะว่า Twitter เนี่ยมันเป็นบริษัทใหญ่แล้วก็ถูกบริหารโดยอีลอน มัสก์ด้วยก็เป็นคนที่กาวเรื่องคริปโตอยู่แล้วก็เป็นช่องทางอีกช่องทางหนึ่งของเขาเลยก็ว่าได้ ข่าวต่อมาครับธนาคารออนไลน์ชื่อดังของเกาหลีใต้นะครับได้เปิดตัว Book Bank สำหรับนักเทรดคริปโตแล้วนะ โดยธนาคารคาคาแบงค์นะครับหนึ่งในธนาคารออนไลน์เพียงแห่งเดียวของเกาหลีใต้นะครับที่มีผู้ใช้เกือบ 20 ล้านคนได้กล่าวเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับว่าจะเริ่มเปิดให้บริการบัญชีถอนเงินแล้วก็ฝากเงินสำหรับนักเทรด บนกระดานคอยวันนะภายในเดือนพฤศจิกายนนี้เนาะโดยคาคาแบงค์นะครับได้เข้าไปเจรจาเพื่อเปิดให้ บริการบัญชีเงินฝากและเงินถอนสำหรับผู้ใช้คอยวันนะในเดือนพฤศจิกายนครับเพื่อที่จะให้เกิดนะครับเสรีภาพในความสะดวกนะครับการซื้อขายสินทรัพย์เสมือนเนาะ มันก็เป็นอีกกลยุทธ์หนึ่งนะครับที่เขาพยายามจะทำตัวให้มันเหมือนกับแบงค์ ที่เป็นแบงค์เงินสดปัจจุบันนี้เนาะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีอีกเรื่องนึงนะอาจจะได้คนอาจจะได้รู้สึกว่าเราเป็นเจ้าของคริปโตจริงๆเราสามารถฝากสามารถถอนแล้วก็สามารถอัปเดตได้แต่ก็ อาจจะผมมองว่าอาจจะไม่ได้เป็นอะไรที่มันหวือหวาเท่าไหร่นะหรือว่าเพราะทุกวันนี้เราก็ใช้เป็น electronic book bank อยู่แล้วถูกไหมครับอาจจะรับสลิปเงินเดือนหรือแล้วแต่เป็นในมือถือผมคิดว่าอาจจะเป็นในส่วนของแบบนั้นก็ได้นะอาจจะไม่ใช่หนังสือที่ถือเป็นเล่มๆเหมือนเมื่อก่อนนะแบบนั้นอาจจะไม่ค่อยสะดวกเนาะสำหรับบางคนนะ ส่วนข่าวต่อมาครับรายงานล่าสุดเผย Twitter ก่อให้พนักงานหลายสิบคนกลับมาทำงานนะครับหลังถูกอีลอน มัสก์ไล่ออกเนาะ เมื่อไม่นานมานี้อีลอน มัสก์เขาก็ได้ประกาศที่จะในส่วนของส่งอีเมลนะครับให้กับพนักงาน ที่จะ ทำงานอยู่ใน Twitter เนาะปลดออกก็คือครึ่งหนึ่งจาก 7,500 คนเนาะตามที่บริษัทเขาได้ประกาศออกมาตามที่บลูมเบิร์กเขาได้รายงานออกมานะแต่หลังจากนั้นนะครับก็ได้มีการเรียกนะครับพนักงานบางคนที่ถูกเลิกจ้างไปแล้วโดยไม่ได้ตั้งใจอีกทางพนักงานบางคนก็มีประสบการณ์แล้วก็ความสามารถในการสร้างคุณลักษณะบางอย่างตามที่เจ้าของ Twitter คนใหม่ต้องการก็คือตามที่อีลอน มัสก์ต้องการนะซึ่งถามว่าอันนี้เป็นเรื่องที่แปลกไหมไม่ใช่แปลกนะครับเพราะว่าอีลอน มัสก์ก็บอกแล้วว่า คนที่ถูกอีเมลบอกเลิกจ้างออกไปเนี่ยก็คือ ทุกคนจะได้รับอีเมลนะส่วนใครที่จะได้กลับมาทำงานเนี่ยก็คือเดี๋ยวเขาก็จะส่งอีเมลไปเหมือนกันว่าคุณจะได้กลับมาทำงานนะซึ่งมันอยู่ในกระบวนการของเขานะครับซึ่งเขาไม่ได้ไล่ออกทุกคนนะสำหรับคนที่ยังมีความจำเป็นหรือว่าหน้าที่ที่สำคัญอยู่เขาก็ไม่ได้ให้ออกนะเพราะว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะมีอีเมลส่งไปนะสำหรับใครที่อยากจะกลับจะได้กลับมาทำงานเนี่ยซึ่งแต่ว่าก็มีการนะครับให้พนักงานกลับเข้ามาอีกก็อาจจะเป็นหน้าที่ที่สำคัญที่อีลอน มัสก์เขาต้องการเพราะว่าแทนที่จะหาคนใหม่ก็ใช้คนเก่าที่มีความสามารถนี่แหละนะครับให้กลับเข้ามาทำงานตำแหน่งเดิมอีกครั้งหนึ่ง ข่าวต่อมาครับ Dokwonบอกใบ้ถึงพันธมิตรที่เป็นไปได้นะกับ Terra Classic นะครับ Dokwonนะครับกล่าวว่าการสร้างพันธมิตรระหว่าง Terra บล็อกเชนเก่าและใหม่ไม่ใช่เรื่องยากนะครับโดย Dokwonบอกใบ้ถึงนะครับพันธมิตรระหว่างตัว Terra 2.0 แล้วก็ตัว Terra Classic เนาะโดยการสนทนาในบล็อกในแอปเนี่ยเขาพยายามที่จะบอกว่าพยายามนะครับ Dokwon เนี่ยตั้งข้อสังเกตว่าการเป็นพันธมิตรระหว่าง Terra Classic หรือตัวมันไม่ใช่เรื่องยากครับอย่างไรก็ตามความกังวลหลักของเขาคือการทำให้ชุมชน Terra Classic ดำเนินการตามข้อเสนออัปเดตแพลตฟอร์มเนาะซึ่งผมขอเล่าย่อๆเลยแล้วกันนะครับก็คือเขาพยายามที่จะรวบรวม2อย่างเนี่ยให้มันคู่กันให้มันขนานไปด้วยกันนะครับแล้วก็เชื่อม chain กันเพื่อที่จะดึงดูดผู้ลงทุนนะครับให้กลับมาชุบชีวิตในส่วนของทั้งสองเหรียญนี้ให้กลับมาเหมือนเดิมเนาะบอกว่าคิดอย่างรวดเร็วนะถ้าเกิดตัว Luna 2.0 กับตัว Luna Classic เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดเราจินตนาการถึงดวงจันทร์ฝาแฝดนะครับในสถานการณ์บนท้องฟ้านะครับทั้งมวลมีค่ามากกว่าผลรวมของส่วนต่างครับผู้พัฒนาหลักของ Luna Classic กล่าวก็คือพยายามจะ รวมกันทั้งสองอย่างนี้ให้มันเป็นตัวเดียวกันก็คือเป็นพันธมิตรกันดีกว่าอย่าเป็นศัตรูกันเลยซึ่ง ก็ต้องบอกแบบนี้ครับว่ามันมีส่วนในสิ่งที่เขาพูดว่าคือ คุณ ตัว Luna 2.0 เนี่ยถูกพัฒนาโดยในส่วนของ Terra เนาะคือทีมพัฒนาเก่านี่แหละเขาไปอยู่ในฝั่งโน้นก็ฝั่ง Do Kwon ทั้งหมดแล้วก็ทิ้งให้ตัว Luna Classic จมอยู่ในโคลนเป็นฝุ่นผงที่ตายนะแล้วก็ตอนนี้มันถูกพัฒนาโดยชุมชนแล้วก็นักพัฒนาอิสระเนาะที่เข้ามาพัฒนาตอนนี้มันฟื้นขึ้นมาเริ่มมีชีวิตขึ้นมาแล้วและตอนนี้ก็กำลังจะถูกจับมัดรวมให้เข้ากับตัว Luna 2.0 ซึ่งบางคนเขาก็ไม่ชอบเขาบอกว่า นั่นไงพอฉันทำมันฟื้นขึ้นมาพวกเธอกลับมาแต่ก่อนหน้านั้นขอความช่วยเหลือขอคนมาช่วยเขียนโปรแกรมขอเงินทุนขออะไรไม่มีให้แต่พอตอนนี้กลับมาปุ๊บมันก็เป็นธรรมดาครับของโลกธุรกิจเมื่อ Luna Classic มันไม่ตายครับมันไม่ตายคือเขาพยายามฆ่ามันให้ตายแต่มันไม่ตายคนยังให้ความสนใจกับตัว Luna Classic อยู่ไม่ยอมย้ายไป 2.0 สักทีในเมื่อเป็นศัตรูไม่ได้ก็ต้องเป็นมิตรถูกไหมครับเพราะว่าอย่างนั้นมันก็ไปไม่ได้ถูกไหม Luna 2.0 มันคงจะไม่มีใครสนใจถูกไหมครับมันก็ต้องมี ให้คนที่เป็น Luna Classic ก็ไปสนใจ 2.0 เขาก็ไม่เอาถูกไหมเพราะบางคนเขาก็เกลียดบางคนเขาก็ไม่ชอบบางคนเขาก็ไม่อยากจะได้แต่ถ้าเกิดมันจับรวมเข้าด้วยกันได้อาจจะได้พันธมิตรที่แข็งแกร่งหนึ่งคือคนที่ยังเป็น แฟนคลับของ Terra ที่ไม่ได้เกลียดเลยแล้วก็ไม่ได้ชอบเลยอาจจะเฉยๆหรือว่าชอบทั้งสองเหรียญหรือว่าแต่ยังไงก็ได้ขอแค่มันเติบโตมันก็ยังมีนะครับก็แทนที่จะเป็นศัตรูก็เป็นมิตรกันอะไรแบบนั้นเขาพยายามจะสื่อแบบนั้นมากกว่าเนาะซึ่งเขาบอกว่าอาจ เรื่องนี้ก็อาจจะต้องคุยกันอีกยาวนะเพราะว่าบางคนเขาก็บอกว่าระหว่างทางนะครับฉันกำลังจินตนาการถึงความเป็นไปได้นะครับสำหรับสิ่งจูงใจที่สอดคล้องกันสิ่งต่างๆเช่นเกมที่ฝูงชน Luna Classic นะครับสามารถแข่งขันกับตัว Luna 2.0 ได้แต่พวกคุณจะมีความคิดมากขึ้นผู้พัฒนาของ Luna Classic กล่าวนะครับก็ต้องเข้าใจเขานะครับว่าทุกวันตอนนี้ การเป็นพันธมิตรกับ Luna Classic นะมันไม่ใช่เรื่องยากตราบใดที่ข้อเสนออัปเกรดซอฟต์แวร์สามารถผ่านจากด้านล่างได้เนาะก็จะมีการอัปเกรดแล้วก็จะมีข้อเสนอต่างๆเกิดขึ้นเนาะอันนี้ก็ต้องตอนนี้ไม่ว่าอะไรก็เอานะครับเพราะว่าเพื่อให้เหรียญมันเติบโตต่อไปได้นะเพราะว่ามันก็ค่อนข้างที่จะอันตรายในตรงตลาดหมีนะถ้าเกิดยังเป็นอะไรที่ขัดแย้งกันอยู่เพราะมันมีอะไรเลยที่สามารถการันตีได้ว่าอะไรจะไปอยู่หรืออะไรจะไปรอดเนาะถ้าเกิดว่าวันหนึ่งนะครับมันมีการ depeg เกิดขึ้นมาจริงๆนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่2เหรียญนี้มันเกื้อหนุนกันอย่างเช่น ชิบะนะครับอยู่ในส่วนของ เกื้อหนุนกันในส่วนของ Dogecoin ถูกไหมครับเพราะว่าเป็นคู่เทรดกันหรือว่าชิบะเคลื่อนตัวตามส่วนของ Ethereum Bitcoin อย่างเงี้ยมันก็เป็นข้อดีและข้อเสียเหมือนกันนะแต่มันก็ไม่ใช่ของดีเสมอไปเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้คลิปชักชวนในการลงทุนแต่อย่างไรนะครับเป็นเพียงการบอกกล่าวข่าวสารในทุกของคริปโตแต่เพียงเท่านั้นสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย